น้องเป็ด ไม่มีเก็บไปแล้ว โอ้ โอ้ยมุมนั้นดีไม่มีป้ายเลยป้ายนี้โซนนี้มีแต่ป้ายหมด ป้ายโซนนั้นไม่มีป้ายเลยฝั่งนี้มีแต่ป้าย
อร่อยไอแพดถ้าหาก
โอ้โหต้นเต็ม
ขับรถมาเหรอ
ไปมา
ฮะพี่ไปขับรถเป็นด้วยเหรอ ไปขับมา
ถูกเลยพี่เอ๋ มาก
คือพี่เปิดขับเองใช่ไหม อ๋อเก่งอ่ะไม่รู้เลยว่าขับเป็นเออเดินเดินมานี่อย่างดีแล้วขึ้นมาชั้นที่มันมีชั้นที่มันมีตรงนี้อย่างเดียวก็โทรบอกเดี๋ยวฉันออกไปรับ
ขอหน่อย
อุ้ยจอดได้บอกว่าเนี่ยโอ้ยมันเต็มแล้วอะเจ๊
ยกอีกแล้ว พี่กำลังจะน้องยกอีกแล้ว
อิงเหรออิงอิงกลับไปรถไฟฟ้าถ้าเวลากลับอะกลับรถไฟฟ้า ฮะ
กลับไปเล่นเกม
งั้นเดี๋ยวเจอกัน
สระโอเต็มหน้าเฟรม
ว้าวไปอิงขับรถเป็นด้วย
ต้องหลีตามอง แน่นอน
ไม่น่าเชื่อได้อย่างนั้นจะขับรถเป็น
อุ้ยนางไฮโซ
จอด
มองไม่เห็นเหมือนกัน เอาบ้าง รายการ ตอนนี้คนไหน ตรงหน้าเลยพอดีเลย ตรงหน้าเฟรม
ต้องนอนนี่เหรอ
ไปมาเลยวันวันอาทิตย์ เดี๋ยวกลับบ้านไปดูคลิป
นี่
คลิปรายการ
อ่านว่าต้นอ่ะ
ลง
ไอเนี่ยต้นใช่ไหมเคยในนั้นเป็นน็อต
น็อต คิดเหมือนกันเลย ไม่ได้ยินจ้าพี่
คุยใช่ไหมอันนี้
เรื่องสนทนานะ
เกลียดสวยอ่ะ
สวย แล้วนางสาวถามอะไร
เออที่ที่พ่ออยากสวยว่าแพลอยากเป็นนางเอก เอ็ม เอ บ้างไหม
ไม่ได้ยินเลย ไม่ได้ยินเลย